ผ้ากันเปื้อน Swensen's อาใส่เออค้รบ
ฮัลโหล โอ นี่เซต ดี ไอ วาย ของเมเปลใช่ไหม ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยเนี่ย ดี ไอ วาย ต้องมีผ้ากันเปื้อนด้วย เอาดูที่มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ มีไอศครีม แล้วก็มี
สมุดระบายสี
แผ่นแป้งตรงนี้ แล้วก็มีโอริโอด้วย มีช็อกโกแลต
วิปครีม
rainbow วิปครีมเหรอทำยังไงบ้างอ่ะอ่ะ
ดี ไอวาย
อ่ะลุยเลย
อ๋อ
โอ้โห
เออ
โอ้โหอย่าบอกจะดูได้
เอา
โอ้ทำวิปครีมก่อนเลยเหรอ่ะ
โอ้โห
โอ้เอาเอาทำวิปครีมก่อน
ตั้งตั้งดิลูกเออตั้งตั้งนั่นแหละเออทำอย่างนั้นแหละตั้งตั้ง เออ
ดูไม่ได้เลยซ่องกล้องไก่อยู่นั่นแหละ
ก็เธออะ
ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อน
เออ
โรย เอาวิปครีมก่อน
เฮ้ย
อืม
อืม
โอ้โห
แล้วไงต่อ
แล้วก็
ช้อนตักช้อนตักเออ
ใส่อะไรต่อ
อืม อืม
ช็อกโกแลต โอ้โห
อ่า เอา
โอ้ โอ้โหใส่อะไรต่อ
เรนโบว์
เรนโบว์เหรอ โอ้โห อืมอะไรต่อ โรยด้วยช็อกโกแลตเหรอ อ่า เย้
อ๋อ
เอ้ยหันหันป้ายขึ้นไหม เออใช่จะได้เห็นว่ามันเขียนว่า Swensen's Swensen's
โอริโอ
โอริโอประดับด้วย
อืม
ขออนุญาตนะคะลูกค้าอาจจะรอนานนิดนึงนะคะเพราะว่าข้างบนมีทำคนเดียวที่ทำได้แล้วก็รวมมันรวมแคชเชียร์แต่ว่าทำตามตามทำตามคิวแน่นอนค่ะ
ได้ วันนี้นานหน่อยลูกค้าเยอะ ของเด็กจะนานเลยกว่าจะได้เอ้ย เอาเสร็จแล้วโชว์หน่อยเอาชู
นี่ไง แม่ช็อกโกแลต
อ่าราดช็อกโกแลตได้เปล่า
ราดไหมเออไม่เอา
<laughs>
ไม่เอาไม่กินก็ไม่ต้องราด
อ้าวเอาราดด้วยเหรอโอ้โห ปาไปข้างๆโอเคนิดหน่อยพอพอละ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย เฮ้ยวะ <laughs> เอาชูหน่อยเสร็จแล้วสำเร็จแล้วอ่ะ เอาชูหน่อยแล้ว ชูหน่อยชูหน่อยที่ทำเอง โอ้อันนี้คือเซต ดี ไอ วาย ของเมเบลเย้ เก่งมากเลย